คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็จะมีคลิปเครดิตอยู่ในใต้คลิป ส่วนที่คนก๊อปคลิปมา ขอให้ชีวิตมึงยากจน confirm งั้นก็ไปรับชมกันเลย ให้เสียงภาษาไทยโดยเซียนเติ้ล
โอ้เป็นไรไปเพื่อนเอานี่เดี๋ยวไปกันดีกว่านะ
ลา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 เออเอออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอยากกินโค้ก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 อ่ะ
ฮี อ่ะก็ได้สิเอาไปเลย
เฮ้ขอบคุณครับรีบไปกันดีกว่านะเพื่อนเออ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 เปิดเอาไม่ออกเออเออเปิดไม่ออกเออเออเปิดไม่ออกเหมือนกันนะเออไอ้ไอ้ฟ้าเออก็ก็เออเปิดไม่ออกเออเออเหนื่อยจังเลยอ่ะเออ
กินเยอะไม่ดีนะ
หิวจะแย่อยู่แล้ว เบียเบียบอกกันอะไรเอาเลยกันเลยกันเลยกันเลย จะไปไหนไปนะ เอาเลยเอาเลยเปิดเขาให้ผมเลยเลยเลยเอาได้สิ อันนี้จึ๊กเออแก อืม อะไรน่าจริงๆนะเนี่ย แย่ โอ้ไอหมีเหี้ย พี่เดพี่เดผมโดนไอ้หมีมันเอาโค้กผมไปแย่งอีกแล้วเหรอเอาไอ้หมีโลอีกแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวแล้วมันเปิดยากด้วย
อืม งั้นตามพี่แดงมาเลย โอเค งั้นก็เอาอันนี้ เอานี่มาก่อนอื้อ
โอ้แรงเยอะจริงๆ
อืม โอเคดึงขา โอเค โอเค
โอ้
โอเค ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ ก็ให้ผมเหรอครับ เงี้ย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 โอ้ โอ้ขึ้นลอยฟันมาเลยขอกินด้วยขอกินด้วยเงี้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 ยขอกินด้วยสินะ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  ไอ้แดงขากูอยู่ไหน